สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง พี่น้องทุกคน
ใช้บ้างแล้วมานะ มาอยู่สุขุสุขคนพี่น้องเอ้ย
ทุกคน
เอาพ่อพ่อเอาหน่วยเดียวนี่ครับ ยำหน่วยเดียวนี่ หมากยังพี่น้องคิดว่า เคยกินบ่พี่น้อง หมากขามป้อม ฮะ นี่ อันนี้เอ๊ะ ไม่ยังเอาบรุงพุงผู้อยู่นะเอามันเบิดเด้อ
หง
ได้ยังแน่นะ
หงมะเขือ ผัก
อืมอ่าครับป้อมไหมครับเอ้ย อืม
มะเขือก็ให้เพิ่นเอาเมื่อกินเพิ่นอยู่โคกอยู่ป่า
ผักอีเลิศ ผักอีเลิศนี่
เอา
มะฮุง
ครับต้มหง
สองหน่วยไปหา
สองหน่วย
เอาเอาไปหา
หงใหญ่หน่วย
อืม
อันนี้กกบ่
ต่ำพี่น้อง
อ่าไปตำกินเนาะ
เฮ้ยโกงตัวเองนะ
ลงไปเปิดกองหลังก่อนพี่น้อย
ไม่ไม่ได้
ลุงพงผู้อ่ะพ่นเตรียมเครื่อง
เครื่อง
ให้พี่น้องเอ้ยทำหมักหุ่งหมักเฮอ ไปมาใส่บอลรถน้ำ
ไป เดี๋ยวมาหน้าพี่น้องเลย
เออเอาเครื่องนะมาใส่บอลรถพี่ลูกพี่ อ่านี่ใส่บอลรถไว้
มาหน้ากับคุณพรกับ
เออ พายเด้อทงนะเด้อ ลืมทงเด้อ
นะ
ออกไปส่งมาก่อน
มาครับกล้อง
หมวกก็ใส่เอาเด้อหมวกนะ
มา
เอามา
แบบ
เอ็มพีสองเอ็มพีสามพี่น้องเอ้ยเพ่
มีการ
โทรศัพท์อีก เออ มันเบิด
ค่อยใช้กระสอบเพื่อให้มันหิวอุ้มเอา
เอาว่ากระสอบลูกพี่
เอาให้รถ
ฮะ
ยากเอาให้รถ
ลุงมึงผู้อ่ะ
มันจงบ่เหี่ย
ตั้งกระสอบตั้งตั้งมาอยู่กลางเนาะ
อืม
เออ
เพิ่งมาหาให้ก่อน
ลงอาหาร
ลายเต็มมือ
ได้สอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยขากลับเนี่ย เอาพี่อ่ะ
อากูเนาะ
เอาหัวหารผมไม่ใช้รถ ได้แล้วว่าสอบใช้ท่านนะ
ได้นะ
ฮะ
ใส่กระสอบเวียดเก้านะ
อืม อ่ะลำโพงก็ลงหันแล้ว ลำโพงก็ใส่กันรถ
เอาแล้วผม
จะมาใส่ทางหน้าก่อนนี่
คือเอาก็ได้
เออเอามาใส่ทางหน้าก่อนบัดเนี่ย ไปพี่น้องไปไปพอกันอยู่หน้าเพื่อนพุ่นละ ทางไปทางมานี่ลำบากสิบริไทยได้พี่น้องเอ้ย ไปแวะซื้อน้ำมันอีกแล้วเนี่ย ตัดผ้ามาอีกที่พี่น้องเอ้ย มาฮอด หน้าบ่าวไทยบ้านเนาะแหละ
พี่น้องเอ้ย
มาลุงพุงพั่วซื้อน้ำมันให้สี่ลิตร เอาเบิ้ง
นี่
<laughs>
ใจร้ายเวลา
เออ ซื้อน้ำมันให้เพิ่นสี่ลิตรซ้ำสิตัดเขา
หน้าแล้ว
ตัดเขาแล้วก็ใส่รถ ขี่ไปเกี่ยวเขาซอยผู้สาวแล้วเฮ้ย
เออ
โอ้เตี้ยลมบ่พัดปะโทบ่เนี่ยลมทางเลย
พอหนาวบ่ลอย
สบายดีไหมลูกสบายดีพูด
สบายดีแล้ว
บายดีเออโอ้ยคือเก่งแท้นี่นะ
เก่งเก่ง
โอ
กระทาม้อยู่แม่ตื่นมาแล้วถามไหน
ถามภาษาซี
เออตอนชี้ให้เป็นหยังคือเมื่อบานเนี่ยบอก
อะไรดูพี่ใครเอาไปเครื่อง
ถามตื่นมาแล้วก็ถามหาแล้วบ่เห็นภาษาชี
ใครรถ เออ
ถามไหน
บ่ลอย ถามหาภาษาซีโอ้ ติดแล้วบ่ป้าเต่าเนี่ย
ฮะ
ติดแล้วบ่เต่า
ยึดแล้ว
เออ
มันสิเบิดยามใดได้เลย เออยามกลางคืนผมจัก
เออ
คืนแต่ว่าเพิ่นเบิดแต่ถ้าตื่นมาเพิ่นยังยัง
ติดแต่คำว่านบ่
ติดตั้งแต่บ้าน
มันเต่าไหมเนาะ มันกะสินานเบิดแน่
สุกแล้วเนาะเขา เสียงเรา
สิเกี่ยวมือนั้นล่ะปะ
โอ้โหทำมือใด
อืม
มันชุกหัวมันจะชุกแต่แต่มันได้ชุกก็มีแต่มันชุก
มันบ่ทันเสมอเนาะ
มันเสมอ
อ๋อ ไปไปเอาขึ้นไว้ลูกพี่เอาหมวกนี่ ได้ไปกระสอบ จังแม่นอิหยังยา
โอ้มา
มังหุ่งมังเฮอ
ไปร้อยร้อย
มักเขือมักแข้ง
เอาอีกร้อยโอ้ยเหี้ยครับ
เอา
แม่ท้องของภาษาชีนะเดี๋ยวตื่นเออ
อืมเธอเอาไปซ้ำให้อีกเนาะ
อาจจะไปบ้านหัวบักพริก
เออ
นั่งอยู่ไม่เหี้ยแต่บ้านหัวบักพริก
เออใครอยู่ดอกเครือบ่อึด เครืออันนี้มัดคักแต่ได้นี่ มันเหนียว
แล้วเฮ็ดได้เดียวนึง
เออ
บักพริกกำลังงาม
ชื่อขนมผัดยากเที่ยวไปชื่อ
อืมซื้อมาไว้ให้เลย
ไปคุณลูกคุณไล่คุณไปคุณตะซีส่งไป
บ่ได้ซื้อขนมมาตอดมาเสียซะโว้ย เหี้ยเอ้ย ลืมซับ
ได้เนาะ
เพิ่น
พอแหละ
สิจกชื่อน้ำมันเพราะว่าใบพัน ว้ายว้ายว้ายว่ะบ่บ่จกยาบ่จกก็ยาวะ
ปั้น
ท่าน
เออใบพันพู ก็เลยเอาเงินเฮาซื้อน้ำมันให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ใจใจได้
สี่ลิตร
ลาย
โดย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 บ่เป็นหยังพี่เอ้ย ค่าเกลือหมูเด้อว่ะ
หากระมูบ่อัน
<laughs> ค่าเกลือหมูซื้อน้ำมันในสี่ลิตรมาตัดเข่า พี่น้องเอ้ย เนี่ยธุรกิจใหม่เฮาบ่าวไทบ้านก็ได้พี่น้องเอ้ยนี่
ไปเบิ่งดู
เบิ่ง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  สิได้อยู่ไปสิบสอบพุ่นเลยเนี่ย คำมันใหม่เบิดเนี่ยพี่น้องเอ้ย มามื้อนะครับพันบ่ได้ถ่ายคลิปซะ เพิ่นเปิดเพลงแน่พี่น้องเอ้ยก็เลย บ่ได้ถ่ายคลิป เกรงใจเพิ่นคันสิไปบอกให้เพิ่นมอดก็ได้ คันมีแต่ ไอ้เคยปลอมอันนี้เฮาก็บ่ว่าดอกพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้เขาเจ้ามาเฮ็ดนำกันพี่น้องเอ้ย หลายคนมาเฮ็ดนำกัน เพิ่นเปิดเพลงเฮาก็สิไปบอกให้เพิ่นปิดมันก็บ่คือเด้เนาะ ก็เลยว่าโอ้ยเปิดกระยาวะ นี่มือเฮามาฮับบ่าวไทบ้านนั่นแหละพี่น้องเอ้ยปั้นมือนั่นแหละ จักสิจักสิเบิดมือใดว่าซั่นเต่าเพิ่นก็ได้ ควันตวดๆอยู่พี่น้องเอ้ย ปาดโตสามหูแพ้วผู้ใดพี่น้องเอ้ยนี่ บนควันออกสามอันพุ่นนี่ ธุรกิจมืดพี่น้องเอ้ยนี่แหละ โอ้ฮอดอยู่ดอกสิบสอบนี่มันใหญ่แท้ๆ อ่ะ มารับสิบสอบ พื้นจากรถลูกพี่ลงเนี่ย
พื้นท้องรถนะคะ
พื้นสองรถ ปาดโถ ได้อย่างไรสิบสอบครับว่าพื้น
แฟนชามถูกบ่ค่ะ
เออเป็นยังคือเจ็บขานะ
โอ้ยลูกค้าดังฟังโทรศัพท์
เออ เดี๋ยวว่าอัน ไม่ทับขาทับแข้งไว้ระวังได้ลูกพี่เอ้ย คักขนาดเลยเต่าเพื่อนนี่ลูกพี่บ่ต้องนี่ งามขนาดเลย ฮะ เออ จูบแล้วคะแนนนี่นะ เออ
แล้วก็เอาแปลวดินอยู่ร่องกับแม่พวก
ฮะ
ได้จะเก้าร้อยดัง ดังอันเต่าอันเขาปัดไม่เลยอุ้ยนั่นเป๊กเลยเท่าไหร่
มันไม่ติ้วเนาะติดไฟเนาะ
เออ
ไม่ติ้ว
มันอันนั้นเต่าจูบ เขาเต่าบูจูบหนูเจ้าก็เบิดแต่พื้นดังอะแล้ว
ดังดังช่วยข่อยดังตอนแรกนะแล้วข่อยแล้วข่อยข่อยนำบ่ได้มาจู้
เออ
แต่เมามาจู้เธอเดียวนึงแต่เมามาจู้เธอเดียวนึงพอตื่นเนาะพอมาควันกุ้มๆเอาแล้ว
เออจุดเดียวติดเนาะ
ตีเลยอ่ะ
ติดเลย
โอ
ติดไว้ใช่หรอ
เอาไปเอาดินอยู่น้องเนี่ยมาปั่นน้ำมาใส่
คักกะเลย
แต่ตอน
อืม บ่เบิ่งสูตรในโทรศัพท์ข้างแน่บ่นี่นะ
อันโทรศัพท์
<laughs> หรือว่าอันเคยเฮ็ดเนาะ เคยปั้นเคยปั้น
จะเมายังว่าคือแปะแท้เรา
แต่คนบ่เคยปั้นน่ะบ่ได้ได้ไดเฮ็ดก็บ่จุบ
สองแปว
อะไร
ช่องแป๋วเลย
เออ
พื้นหามากยังบ่ทันได้เบิดซ้ำหามันเอ้ยได้
เสียงพอดีพี่น้องเลยเสียงแหบ
ยังเจ็บคออยู่
เจ็บคอ
เออ กินมะขามป้อมมาแล้วลูกพี่เอ้ย
กินแล้ว
<coughs> มันจังบ่ไอ คันเฮาไอแห้งก็เจ็บแล้ว
กินยาลมไข้กระหาย
อ่า ผู้สาวว่าสิมาเก็บถ่านช่อยอยู่ในมือได้จกบอกเด้อผู้สาวอ่ะ โอ้ยหัวหน้าเฮานี่พี่น้องเอ้ย
มาเลยนะยันแต่บ่มาเนาะ
อย่าแต่บ่มา แม่โตโน่นี่
แค่เว้าเล่นซื่อ
จากคืนก็ยังบ่ทันได้จักไป
อ่า
เฮ็ดแต่โดว่าล่ะ
ทางไหนจากคืนก็
เฮ็ดให้แน่เพิ่นวะ
อ่า
ถ่านมันดำได้
เดี๋ยวทานมันด่าหรอก
อือ
มันดำเพิ่นก็สิมาอยู่บ่เว้ย
จังแล้วเขาบ่เจนใจกับมาเนาะ
<laughs>
อย่าแต่บ่มาหลายกลัว
อ่า
จะมาตัว
อย่าติดตัวซื่อเนาะ
เออ
โอ้ย มึงอย่าไปเด้อแมวเด้อมึงเด้อนั่นน่ะ
เฮ็ดทานให้เด้ออ้ายว่าบ่ได้เอาไปซื้อเลยว่า
อ่าเพิ่นสิซื้อนำอีก
ซื้อนำ
โอ้
โอ้โอ้โอ้ยมาเลยลูกเอามาแมวนะมา
ผู้สาวกับผู้สาวบ่มีผู้พาเฮ็ดพาสร้าง
อืม
เอ้ยอุ้มมามาลอยอุ้มมามา โอ้โห
เอารถสองร้อย
บ่ได้เอาว่าดอกกล้วยเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวป๊าดโธ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย
เอามากินกับเพื่อนแช่ได้มื้อหน้ากินเดียว
อ้ายต้องเอาเอาเอาลงจะได้
เออนั่นน่ะ
โอ้ยมันก็แซ่บมาแล้ว
เพิ่นว่ากินนะบ่แซ่บบ่ท่อนั่งนั่งตัวมันบ่ชุดตัวนั่งชุดน่ะบ่อยากแซ่บ
เออคันมันเป็นอันอยากคืออัน
เออ เออ
แมงเบื่อน่ะเด้มันกำลังอยากออกน่ะบ่แซ่บ
อันนี้
อันตัวมันกำลังขาวๆมันกำลังสุดขี้น่ะเออ
เออ
แซ่บแล้วเนี่ยนั่นน่ะ
พ่อว่ากินเขาบ่เข้าใจ
เออมันใกล้ป่ามันหลาย ป่าคือลมแห้งแท้เนี่ย
เริ่มแห้งอันนี้ มันก็ต้องขึ้นมันลง
เออ คืนนี่บ่ได้ลมแห้งปานนี้เนาะ โอ้มักสิดาเพิ่นป๊าดพี่น้องเอ้ย ยกอลีรอเนาะ ตะกี้นี่แห้งกะหลายเนาะลูกพี่เนาะ กกสิดาเนี่ยนะ
ครับกินครับแค่
อันนี้ยังว่ามัน
เริ่มแซ่บเริ่มหวานแล้ว
เออมันเบิดผลเลยเด้ เบิดผลแล้วเริ่มแซ่บแล้ว
ตามลมยังเลย
อ่ะ
เดี๋ยวเจ้าป้าได้ดก
เออ มันเกิดเองน้ำเนาะมันพอมันมีต้นหนึ่งแล้วมันแบบ ในมันออกไปแล้วมันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆนี่ เออมันแพร่ไปเรื่อยๆตามป่าตามมันนี่
ไปเป็น เลยอ๋อ
มันเบิดผลแล้วมันสิแซ่บอยู่ดอก หวานอยู่ดอก โอเคพี่น้องเนาะเอาไว้สำหรับก่อนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนหลายเด้อพี่น้องผู้ไปสุขสุขคน คุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะมาส่งบ่าวไทบ้านมื้อนี้ก็ได้ฮอดหน้าไปเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีสบายดี
ก่อนคลิปหน้าพี่น้องเนาะสบายดี